ใครชอบดอกเชิญทางนี้เลยค่ะ
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง ดีดีทรี อีกแล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆ ไว้ให้กับเพื่อนๆดูทุกคนเลยนะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเอาใจสายดอกกันค่ะ โดยที่เรานะคะจะมาแนะนำดอกของกระบองเพชรแคคตัสสายพันธุ์ต่างๆค่ะ ว่าเขามีหน้าตาเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เผื่อที่ใครเป็นสายดอกเนี่ยจะได้เอาไปตำหรือไปซื้อตามกันนั่นเอง เดี๋ยวจะมีอย่างอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แล้วต้นที่หนึ่งนะคะก็คือน้องยิมโนนั่นเองค่ะ ซึ่งทั่วๆไปนะคะ ดอกน้องยิมโนนะคะ เขาก็จะเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ
แล้วก็จะมีโทนดอกสีชมพูไปถึงสีชมพูเข้มค่ะ
ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั่นเองค่ะ โดยที่น้องยิมโนนะคะจะออกดอกช่วงหน้าร้อนซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็ครั้งหนึ่งนะคะ สามารถออกดอกได้ทีละหลายๆดอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้ดอกค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้ แล้วเมื่อเขาได้รับแสงแดดเพียงพอนะคะ ต้นเขาสมบูรณ์ ดอกเขาจะบานแฉ่งเลยค่ะ แล้วก็จะบานต่ออีกประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะ ต่อมาค่ะจะเป็นต้นอิชินอปนะคะ ซึ่งดอกเขานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดอกเขามีหลายสีนะคะ แต่ว่าสีที่เบสิกที่สุดเนี่ยก็คือสีขาวเนาะ ซึ่งดอกเขาจะมีไซส์ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูสองดอกนี้สิ การันตีความใหญ่ด้วยการเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเขาจะมีกลิ่นหอมๆเบาๆด้วยนะ เราเคยดม แต่ไม่รู้ว่าแบบคนอื่นจะได้กลิ่นไหมนะคะ ก็ ถือว่าเป็นน้องที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาได้ไซส์นะคะ แล้วก็ต้นเขาอุดมสมบูรณ์เนี่ย เขาก็จะออกดอกค่ะ แต่ข้อเสียนะคะ คือดอกเขาจะบานแค่วันเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอแล้วเนี่ยต้องรีบถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าวันต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็คอพับลงมานั่นเองค่ะ แล้วต้นนี้นะคะก็คือแมมชูแมนนั่นเองค่ะ สายมุงมิงเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ ด้วยความที่ดอกเขาเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีลักษณะพิเศษคือส่วนใหญ่นะคะ แมมเนี่ยเขาจะดอกเล็กเนาะ แต่ว่าแมมชูแมนเนี่ยเขามีลักษณะดอกที่ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็สีชมพูตะมุตะมิน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเรานะคะก็ได้โดนตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เห็นนะคะ ดอกออกใช่ไหม ก็ซื้อกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นดอกของเขานั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะก็คือน้องแอสโตรค่ะ เชื่อว่าเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะ ซึ่งน้องแอสโตรนะคะ ดอกทั่วๆไปของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะ คือดอกเขานะคะ เราสังเกตหลายครั้งแล้วว่านางจะบานตอนบ่ายสองโมงค่ะ เหมือนมีนาฬิกาปลุกอยู่ที่ต้นของเขาเลยนะคะ ว่าบ่ายสองโมงปุ๊บจะบานทันที แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ประมาณ ห้าถึงหกโมงก็จะหุบแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกของน้องแอสโตรนะคะ เขาจะบานแล้วก็หุบอย่างเร็วมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำงานประจำนะคะ น่าจะไม่ได้เห็นดอกของน้องแอสโตรแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะบานแค่ตอนกลางวันแล้วก็บานแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าดอกเขานะคะก็ออกค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ชอบออกในช่วงหน้าร้อนด้วยเนาะ โดยที่ดอกที่มีลักษณะพิเศษนะคะ ก็จะมีสีที่เปลี่ยนไปนะคะ เช่นสีแดงหรือว่าดอกที่เป็นฝอยๆเหมือนฝอยทองอย่างนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าดอกชินโชวะนั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะก็คือต้นคางคกค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามีอะไรเกาะอยู่ที่ดอกของเขา ถ้าเป็นกระบองเพชรสายพันธุ์อื่นๆนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีผึ้งอ่ะบินอยู่รอบๆดอกใช่ปะ แต่ว่าต้นนี้ค่ะ เขามีน้องแมลงวันนะคะ มุดหัวเพื่อทำการผสมเกสรช่วยเหลือเราอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆลองคิดดูสิว่ากลิ่นขนาดไหนคะที่แมลงวันเขาอยากจะเข้ามาดม โอ้โห แค่พูดนะคะ ก็ยังรู้สึกปวดหัวขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ โดยที่ดอกของน้องคางคกนะคะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้นะคะ ในเรื่องของกลิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งดอกเขานะคะจะบานตลอดทั้งปีเลยนะคะ เพื่อส่งกลิ่นโชยให้น้องแมลงวันมาผสมเกสรนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็มักจะออกดอกเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ ออกพร้อมๆกันหลายๆดอก เพื่อส่งกลิ่นให้แรงขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบของแปลกนะคะ ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะแล้วต่อมานะคะก็คือแมมมิลาเลียเลนตานั่นเองค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะคะ ด้วยความที่ลุคเขาดูเป็นเหมือนคุณหนูนะคะ แล้วก็ดูบอบบางมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆดูสิว่าดอกของเขาก็เป็นสีขาวดูตะมุตะมินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นต้นไม้นะคะที่จะครองใจทุกคนได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะ แล้วส่วนใหญ่นะคะ น้องแมมเลนต้าเนี่ยเขาจะบานนะคะ ช่วงที่มีอากาศเย็นค่ะ แล้วดอกเขาก็จะบานแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเหี่ยวแห้งนั่นเองค่ะ
โดยเหล่าสาวกนะคะก็มักจะรอให้น้องนะคะดอกขึ้นเป็นมงกุฎแบบนี้ค่ะจะรู้สึกฟินแบบสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ
แล้วแมมในสกุลต่อมานะคะ ก็คือน้องแมมไชเดียนานั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะคะ ว่าเขาจะมีลักษณะดอกที่เล็กนะคะ แล้วก็มีสีสันเนาะ ที่เราเคยเห็นก็จะมีสีชมพู สีแดง สีส้มนะคะ สีขาว ซึ่งเขาก็จะเล่นกันที่สีดอกเนาะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นสีอะไร แต่ว่าถ้าสีเบสิกเลยเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ดอกเขาจะเล็กมากเลยนะ เลยทำให้การผสมเกสรเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำดอกของต้นกระบองเพชรค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละสายพันธุ์นะคะ เขาก็จะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่เรานะคะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เรายังมีแนะนำสายดอกต่ออีกนะคะ ในคลิปที่สองยังไงเพื่อนๆรอติดตามชมกันได้นะ แล้วก็เพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆพอจะสรุปได้ในใจหรือยังคะ ว่าเพื่อนๆชอบสายพันธุ์ไหนมากเป็นพิเศษ ยังไงเนี่ยอย่าลืมเม้นต์มาบอก ดีดีทรี พร้อมกับเหตุผลด้วยนะคะ ว่าทำไมเพื่อนๆถึงชอบดอกของสายพันธุ์นั้นนั่นเองค่ะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดีดีทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย